สำเร็จเสร็จสิ้นเลยพี่น้องแล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้ว
ทางคุณพ่อคุณแม่จ้า
แถวนี้ก็โล่งเลยพี่น้องไอ้บ้านนี้ เรียบร้อย ใหญ่มาพี่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ว่าที่ใหญ่เฮือนครัวพี่น้องมี เอฟ ซี มันก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวไปพูดห้องนะ
แมน เอฟ ซี เพิ่นแนะนำ
เออคอมเมนต์เข้ามา
แม่ใจดีเพิ่
แนะนำจ้า
เออผู้ใหญ่ใจดี
นพี่น้อง
จัด
เพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะ
จัดไปพี่น้องจัดไป
บ้านเราไปกด เดี๋ยว
ตามคำขอพี่น้องจ้า
เออ
หยุดหยุดห่วย
เดี๋ยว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 นะไปก่อน
เออ
เออเออถูกต้อง
ตามคำขอพี่น้องจ้า
แป้งหรือบ่คามเสียวน่ะ
กินเข้าไปแล้ว
แป้งดีๆบัดให้สร้างแป้งให้ก็ได้เตียง ไม่ได้ค่ะก็มีสร้างมาให้
พี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น นั่นเนาะเพิ่นบอกให้ย้ายเนาะ
ตามคำขอได้จ้า
แม่น ฮักก็พากันย้ายพี่น้อง กำลังสิพากันย้ายครัวออกเนี่ย
ย้ายขึ้นเหนือบ่วะพูดเนาะ
ย้ายขึ้นจากจากมุมนี้เด้น้องนัน จากมุมนี้
พี่เนาะ
มันเป็นมุมนี้พี่น้อง เพราะว่า มีผู้ใหญ่เพิ่น ว่าให้ย้ายออกจากหน้าห้องน้ำมันบ่เหมาะสมนะพี่น้องก็ขอบคุณเพิ่นได้หลายพี่น้อง ขอบ
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องที่แบบว่าเขามาคอยแนะนำแต่สิ่งดีๆให้กับครอบครัวสาวจอยนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็โตเฮานำค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เอ้าง่ายเพิ่งจะนี่บอก
ย้ายมาเบิดเลย อันนี้ก็ สิพากันย้ายครัวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อันพาพาตัวที่กั้นไว้ เพิ่นก็บอกว่าให้เอาออกมันเกะกะสร้างเพิ่นเวลาสร้างเหตุพี่น้อง
เบิ่งพักเวทยังเสียอยู่ มันเน่า
เน่าแล้วแช่ไว้เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะพี่น้องกำลังใจ เอฟ ซี สาวจอย ที่คอยบอกคอยสอนแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้อง ไปเฮาก็สิไปซอยพี่น้อง รอบสอง
ไม่ ไม่หนึ่งเขาได้ยังคิดอีกสี่คน
ค่ะ
บอตัวนั้นทุก
เอาไว้หนึ่งเฮดจ้ะ
สองคนหนึ่งนั่นบ่
ว่างนี่ก่อนวันแรกเขาจะว่าง
ง่ายเลยพี่น้อง
ใหญ่กว่าช้าจ่อย ใกล้ของหน้า
ใกล้ของหน้าพี่น้องแม่ก็
ง่ายตามคำขอพี่น้องว่าเขาก็อยากง่ายอยู่ที่ง่ายอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
ได้ได้ แล้วเขาก็เอาพาไป
เอาออกมาแล้วจ่อย
ไปกัดไปกัดแทนฝั่งนั้น
ทางทางนั่นทางนี้
แม่
ให้บวก ให้บ่มีหยัง เดี๋ยวแป้นไป
อืมกินทำไมแรงจังปลาแดกค่ะ
อะไรเนาะ
คุณบ่ท่านเบอร์ท่าชีพสาวสามเดือน ท่านเฮียไพ่จะสั่งได้เนาะ
ปูนน่ะสิบุพ่อ
บ่พอดอกเพื่อสะ
ประเทศพืชนี่เนาะ
ปูนแดงเด้อเทผือ
บ่มีเพิ่นวะ
กาละทิ้งกาละเขียว
เออ เคี้ยวก็สิเป็นเนาะ
ครัว ครัวนางพี่น้องให้สังเกต อันนี้สิเป็นพืชเนาะพี่น้องเป็นพืชครัว เล เฮาก็สิลองถามสร้างเพิ่นว่า ถ้าเฮาแล้วห้องน้ำเนาะพี่น้องหรือว่า ถ้าเฮามีงบ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นสาวจอยเพิ่น ซอยเรือเข้ามาเลยเฮาก็สิอยากถามเพิ่นว่า พื้นตรงที่ซุมเฮาย่าง ตรงนี้นะสิงบ งบใส่ประมาณเท่าใดพี่น้อง ให้เพิ่นลองประมูลราคาเบิ่งพี่น้อง ว่าประมาณเท่าใด เป็นตากล้องให้บ่าวนั่นให้บ่าวนั่น อันเอาไม้ออกก่อนที่ ไม้นะ
ไม่เอาเอาไว้ใส่ของน้ำเนาะ
แม่น
ไอ้บอกเป็นอย่างอื่นกันได้ปึ๊บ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 ได้กันเป็นคนร้ายนะ
ไปน้องออนไปไปอยู่ออก ไปอยู่ออกน้องออน อาจจะเป็นมุมซอจอยใหญ่ไปฝั่งนี่แหละเด้อพี่น้อง
เอาไปถามกันเด้อ
ผัวเมีย หามหนักเอาเบาสู้ค่ะ
เอาลงที่เหรอ
เออกระลอยเพิ่นเอาไม้ออกก่อน
เอาไม้ตัวใหญ่เอาไว้เห็ดล้างห้องน้ำแล้วเอาออกบนรถมา
อ่ะ
จังห้อง
ไว้
จังเฮ็ดใหม่ เออเอาไม้ที่เฮาสิใส่นะ ที่เพิ่นจะว่าเฮ็ดหลังคาของน้ำนะเอาออกมา
เอาของที่ไป
แม่น
ติดหลังคาบ่ หลังคาก็จะติดไปพุ่นซะก่อนเนาะ
เออทิ่มไปเลยก็ได้
เดี๋ยวพุ่นซะก่อน
เอาไม่เอา ไปเลยไป
ครัวเพิ่นพี่น้อง
ติดไว้นี่ซะก่อนมานั่งก่อน
ทิ่มออกข้างหัวก่อน เอานั่นลื้ออะไรพี่น้อง
เสียงดังไหมจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยัง
บะ เบาบ่ มันเหี่ยวเลยดิ เหี่ยวละ
เนาะเออถ้าเฮาอัน งบเฮาเหลือแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดสั้นให้
เออเลือด
เอาไว้ว่างอันนี้นะ ถ้าไม้เฮาเหลือเนาะ
อ่า
ให้เพิ่นเฮ็ดสั้นได้ว่างแบบว่ากะปิน้ำปลาหั้นนะ
ตอนท้องแบบนี้
เพราะว่าเฮาบ่มีโต๊ะตั้งเด้ เพิ่นสิวางแต่กับพื้นเนาะ
เอาออกรถต้นน้ำเจ้า
ให้สร้างเพิ่นแบบว่า
มันเป็นบันไดเอาออก
เฮ็ดตั้งให้เฮ็ดคาให้นะ
มันบ่ได้พอได้นะไม่ทำมา
พอเนาะ
บ่แม่นเออบ่พอ
บ่พอชื่อตีแม่ง
ต่อยออกไปจากที่เออเออ
โอ้นางย้ายครัวพี่น้อง
จะไม่ต่อยมันจะมันบ่ออกได้ เหยียบเด้อตะปู
เออตัวใหญ่เนาะแม่น่ะ
เหยียบไว้เด้อตะปู
ส่วนฝั่งนี้ก็ พาเฮาก็ย้ายมาเนาะ
ไปเอาแม่อ่อนไม่หิ
ไป
ตัดเลยละ
เด้อ
ที่ว่าจะไปหาเที่ยวกินก็เหมียงเจ้ากิน ดอกกู้อย่างเดียวจ้ะ
เออไอ้บ่าวนั่นเอาอัน ก้อนตี
ปตีหยัง
ถ้ามองนี่เฮากับแป้ง ให้มันงามๆ ไม่เฮาสิพออยู่บ่
ว่า
วางของนั่นน่ะ
พอ
พออยู่
แล้วใส่เบิ้ง
อยู่แล้วเนาะ
พออยู่ประมาณนี้เนาะ
ต้องใช้เงินอีกว่ะ
คือสิใช่เลยเนาะ
พอแล้วสั่นนะ
คลิปได้ถ่ายคลิปอยู่เลย
โอ้ลักเล่นไปสิไปออกไงมีแต่เจ้า มั่งพาไปเหี้ยไม่เอะรู้แล้วบัด
แดนก็บ่เป็นหยังดอกซะจ้อยเฮาก็ เพิ่นบ่ว่าดอก เพราะว่า บ่เออแดนนะ โอ้ยเฮาก็บ่ได้เฮ็ดครัวไปหั่นเพิ่นบ่ว่าดอก โบ้ยฝนตกเวลานึ่งข้าวบ่ได้
โอ้ยหนึ่งใช่นี่ก็ได้นะจ่อยแอะมันนี่โลดนี่
เออนั่นแหละจังสิแอมพาไป
นี่หนึ่งใช่นี่โลดนี่เออ ไม่แอะใส่เช้าโลดนะพาไปเหี้ย
เออ
ใส่นี่แหละเนาะ
แม่นย้ายมานี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิไปเลยเนาะบ่าวนั้น
เออ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
บายดีพี่น้องพอ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เจกับเราบ่าวนันสาวจ่อยเด้อพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำการห้องน้ำเฮาสิได้ส่ำใดพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อพี่น้องทุกๆกำลังใจที่เขามาแนะนำแล้วก็คอยติเตือนบ่เป็นหยังบ่ว่ากันเนาะพี่น้อง อิหยังที่ดีเฮาก็เอา สิ่งบ่ดีเฮาก็บ่รับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง